ไปช่วยกันโหวตหน่อยนะ แว่นของอะไร Gentle Monster
จริงเหรอรางวัลนี้เหรอ
เออ
ใส่ช่วงไหน
ใส่ทั้งตัวเลยค่ะ ใส่บริสุทธิ์
อืม
สาวพรหมจรรย์ ถึงจะเข้าชิงรางวัลนี้
อืม อืม
<laughs> ตลกอ่ะ โหวตได้ทางไหน ทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวแปะลง story IG ให้ เสร็จแล้วไปรอดูได้ เดี๋ยวให้แอดมินแท็กมา เองเป็นคนแรกที่ข้าตามโหวตให้ โหขอบคุณมากเลย ไปโหวตให้ อีกนะ อยากได้ที่หนึ่งเลยอะรางวัลเนี้ยพูดจริง
อยากมีชื่อเข้าซิงแคสบ้างนะ
ใคร
กู
เป็นไม่ได้นะ
เจอกันปีหน้า
ขนาดพี่คนที่ร้องเพลง เลือกกลุ่มบีอะเขาได้รางวัลเดียวกับข้าแล้วเว้ย
อืม
คือเขาดังจัดอะเอางี้ดีกว่า
อืม สาวปังแห่งปีนะ
สาวปังแห่งปีอะมี5 คน มีนารินาฉัตรอมรชัย อุ้มทวีพรพิงจำรัด แล้วก็พี่เลือกกลุ่มบีชื่ออะไรนะ
เออชาลิสา
พี่เอิร์กชาลิสา ก้อยอรัชพร
ชาลอตออสตินปะ
ยี ไม่คนละปีกัน
อ๋อเหรอโอเค
ยีน่าช่อง3
ยีน่ายีน่าได้ด้วยใช่ไหม
ได้ <laughs> ปากชุ่มฉ่ำมาก ใครเห็นก็อยากดึงเข้าไปจบทางนั้น
อื ม
บอกเลยเรื่องจริง <laughs> สาววัยไสยศาสตร์แรงมาก คุณพี่จอดำคนนี้ ชื่อจุด <laughs> แซวนะ เดี๋ยวเหอะโหวตไม่เป็น เดี๋ยวโพสต์ลงใน story ให้ เขาจะมีลิงก์ให้กดเข้าไป แล้วเราก็โหวตได้เลย โอเคเป้า ปากเองน่าจุบจริง เบบคนเดียวที่ทำ <laughs> ปีนี้ขอให้เองได้นะ พวกเองก็ต้องช่วยกันโหวตไง ออกแนวสุดๆ วันนี้คือรถติดมากนะบอกเลย ใครเพิ่งนั่งรถ มาจะรู้ซึ้งถึงใจความสำคัญเลยอะ
วันนี้ว่าอะไรวันจันทร์ไง
โคตรเลยอะ เกลียดมากนะ ไม่โอเค
ขอโทษนะที่ต้องทำให้รถติด
<laughs>
ขอโทษจริง
คือแบบว่าตอนอยู่บนทางด่วนอยู่ในเมืองขึ้นทางด่วนมาอุ้ยโล่งโล่งอุ้ยชิล
ๆอืม
พอแตะลงวิภาวดีเท่านั้นแหละมึงเอ
อืมวิภาวดีไปไม่รอดแล้ว
้ย เหมือนนรกอยู่ตรงกลางเมือง
ขอโทษนะขอโทษนะ
โอ้ยไม่เป็นไรเนาะ
ขอโทษนะ
หลังจากนั้นรถกูไม่ขยับอีกเลย
<laughs>
และไอ้ตรงที่ว่าวิภาวดีหนักหนาแล้วนะพอตัดเข้าลัดโยเท่านั้นนะ
อือหือ
พี่ว่าหนักแล้ว
พอรู้หมดแล้วกูอยู่ไหนอีเวน
มีหนักอ๋อ
ขอโทษนะ
โอ้ไม่เป็นไรน้องไอ้ทำแบบนี้พี่กลัวเดี๋ยวมันปากบวมอีก
บางบวมอยู่แล้ว
น้ำซุปอร่อยแหละเออมันปากมันอ้าไม่ได้มันก็ต้องแบบซื้อเข้าไปเข้าใจยัง
อืม
so cute น้องไอพูดเพราะๆ เข้าใจยัง ป้ายยาลิปเดี๋ยวนี้ บอกดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวค่อยบอก คือทา3ตัวผสมกันเอางี้ดีกว่า
อืม
ทา for you two เสร็จแล้วทา
อืม
Chanel
อืม
เสร็จแล้วก็ตบด้วย gloss Dior โอเคเข้าใจเรื่องอย่าง สีปากเองสวยอยู่แล้ว ก็จริงนะหมายถึงว่าอะไรอะสีลิปสติกอะแท่งหนึ่งอะพอแต่ละคนทามันออกมาไม่เหมือนกันเนอะมันอยู่ที่สีผิวเดิมเราด้วยอะ
สีปากเดิม่
ใช
ก็เป็นคนปากค้ำปากดำปากชมพูปากม่วงปากเขียวเลยว่าไป
เออสีผิวอีกที่เป็นตัวแปร undertone ต่างๆ แต่ถ้าชอบก็ไปซื้อตามกันได้ หลุดง่ายไหม ของ Chanel หลุดง่ายมันเป็นเหมือน balm ที่มีสี หลุดง่ายเลยไม่มีความติดทนอะไรทั้งนั้น อันนี้ นี่ บึ้ม บึ้ม
สุดๆไลฟ์สดอยู่
ใครควีนอุ้ม ควีนอุ้มเหรอ
ไม่ใช่
เออแกเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เออรู้เรื่องโบย
<laughs> ลองลูกชา
อืม
รู้สึกดีขึ้นบ้างวะ
ดีขึ้นมีความรู้สึกขึ้นละ
อะดีขึ้นแล้ว เป็นไปได้ไง
ดีขึ้นเพราะว่ากูรู้สึกตัว
อ๋อก่อนหน้านี้
มันรู้สึกเจ็บแล้วไง
เจ็บ
ตอนแรกมันชา แต่มันก็ไม่ได้เจ็บแบบจนจะตายไงเข้าใจไหม
For you too ขออีกทีได้ไหม เบอร์ 9ลองดู ไม่บอกกันนะ เขาไม่ได้จ้าง ยังถามอีกนะ ถามอีกแล้วลิปของอะไร
พอแล้วไม่บอกแล้ว
ทุบเลย ลุ้นว่าจะถอดแว่นเมื่อไหร่ ไม่ต้องลุ้นนะคะ ไม่ถอด <laughs> ละสายตาไม่ได้เลย เพราะอะไร อุ้ย ปากสุนัขใช้อะไรดีคะ แก้ไม่หายนะ ถ้าแก้หายคงแก้หายไปนานคนแรกละ
จริง
<laughs> เพราะนี้ก็สุนัขอยู่
สุนัขเรือนด้วยค่ะ
สุนัขเรือน ที่อุ้มไปเรื่อยไปเปื่อยมาก ไปตามดูกันได้ 4U2 เขาจ้างเองนะ ไม่เกี่ยวค่ะ เขาจ้างไลฟ์ ไลฟ์มันจบไปแล้ว
ถูกต้องอันนี้พูดก็ถูก
เขาจ้างไลฟ์1 ชั่วโมง
มึงหยิบทิชชู่หน่อย
ไหนอะ
อืม วางนี่สิ่งระดับมันพอกัน
เรื่องจริง เขาบอกแรง
ทุกคนถ้ารู้ขอบเขตของการรับงานทุกคนจะเข้าใจเนาะ
ถ้าทุกคนรู้ detail สำหรับการรับงานแล้วทุกคนก็จะ get ว่ามันคืออะไร
ใช่ โอ้โห
ใช่ลิปไรคะอีกแล้ว กูกรีดได้ไหมในกรณีแบบนี้
ไม่ อืม
แว่นของอะไร แว่น
เจนเท่ามาเดี๋ยวกูพิมพ์ให้ไหมแล้วมึงปัก
Gentle Monster แว่น Gentle Monster สร้อยซีลีน เสื้ออันนั้น กางเกงอันนี้ กางเกงใน อันนั้น
เออเลิศเลย
เข้าใจนะเนี่ย เป็นคนที่แบบใช้อะไรอะไรมาอยู่บนร่างกายเรามันก็ดูดีไปหมด เพราะฉะนั้นลูกค้าจ้างได้
อือหือ
เลิศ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  <laughs> ขนคิ้วของอะไรของฉัน หัวใจของใครคะ ไม่บอก
อืม
ไปดูจริงๆ ผมของอะไร ไปเรื่อยละ ไม่ใช่แค่ข้าพวกเองก็ไปเรื่อยเหมือนกัน Baby Shark Cutie ขนมกล้วยอร่อยไหม
อืม
ขนมกล้วยมาจากไหน
หมายถึงกล้วยที่ปักหรือเปล่า
อ๋อ อร่อย อร่อยมาก อร่อยทั้ง3รสเลย อร่อยมากจริงๆ ต้องลองกดไปแล้วจะเถียงไม่ออกเลย ขนตาของใครของฉัน เอฟผมเส้นที่99ไม่ให้ <laughs> พี่ไอซ์จะหายทันไปเชียร์ควีนไหมครับเนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะในกรณีแบบนี้
ทันไม่มีปัญหาด้วยขึ้นเครื่องได้ปกติเขาบอกว่าถ้า3 ถึง 5 วันอ่ะมีปัญหา แต่ว่านะคือมันเลยอาทิตย์ไปแล้ว
ไม่คือมันไม่มีปัญหาแต่หมายถึงว่ามันจะยุบบวมหรือเปล่าอ่ะ
คิดว่าน่าจะอยู่แต่จะเริ่มกินยาแล้วนี่ไง
โอเค อืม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 
อืม
เท่ว่ะ เหงือกติดฟันเปล่าติดนะไม่ติดก็ฟันร่วงเลยเหมือนไอ้ไอตอนเนี้ยไม่มีฟัน
อืม
<laughs> เขาเอาฟันมึงไปไว้ไหนอะ
อืมอยู่นี่แหละ อยู่นี่เลยจ้ะ
<laughs> ชิเจ ลูกพี่เรามันเฟี้ยวอยู่แล้วถูกต้องอะน้องเอ้ย คุดไปไหนคุดอยู่บ้าน คุดอยู่บ้านนะคะ ขอดูพี่ไอซ์หน่อยเอ้ยอย่าดูเลยคนเขาไม่พอมาเองก็ อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับ ปะการังทำไมวันนี้เท่จัง เครื่องอบมายังไม่รู้แต่จ่ายเงินไปแล้วพอพวกเองเลยนะ พอพวกเองเลยจ่ายค่าเครื่องวันนั้นขอเครื่องอบสรุปไม่ได้ได้แค่เครื่องอบนะทั้งเครื่องอบและเครื่องดูดฝุ่น พร้อม
ต้องดูผลของอะไร
พวกนี้มาบิวให้แม่กูซื้อเครื่องอบผ้า
อืม
เขาเลยขอกูเลยกลางไลฟ์
อืมแล้วเราน้อยหน้าไม่ได้ไง
ถ้าไม่ให้ก็คืออกตัญญูละ ก็เลยได้ไปเลยพร้อมที่ดูดฝุ่น
แม่เลือกเองหรือว่าอะไร
ที่ ให้เขาไปซื้อเองแต่โอนตังไปให้แล้ว
อืม ถูกต้องละ สุดที่อยู่ที่กี่หมื่น
30,000 กว่า
อืมละมุน
ของต้องมี ใช้เงินแทนแรงไง <laughs> ใช่ กตัญญูสุดๆโอเค ถ้าไม่ซื้อก็คืออกตัญญูแล้ว หนูก็ หนูดีก็ไลฟ์อยู่บอกทำไมอะ <laughs> บอกทำไม บอกทำไม
เขาแจ้งให้ทราบเขาแจ้งให้ทราบ ท่านแจ้งท่านแจ้ง
ไม่เอาสงสัยจริงๆอะแบบไม่ได้จะกวนนะแต่แบบไม่เข้าใจสงสัยอยากรู้ว่าเขาบอกเพื่ออะไร <laughs> ตลกอะ มันตลกอะถ้าไปพิมพ์อย่างเงี้ยในไลฟ์คนอื่นอะ
อืม
คนนี้ไลฟ์อยู่ มึงอายไหมถ้ากูทำอย่างนั้น
งง
แต่บอกได้นะคะไม่เป็นไรบอกได้หนูแค่สงสัยเฉยหนูไม่เคยเห็น
เก็บไปกินพรุ่งนี้
ตลกเดี๋ยวมันก็บูดโอ้โหข้าวถุงเดียวไอ้เก็บกิน2 วันกูไม่เคยเห็นเลยอะ จะรั่ว
มันอร่อยอยู่นะ มึงข้าวต้มร้านไหนอร่อย
อันเนี้ยเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าต้องย้อนกลับไปดูในแก๊ปเอาเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวให้ดู
พี่มีนคะมีนาไลฟ์อยู่โอเค ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ <laughs> วันนี้นอนนี่หรอไม่ได้นอนนี่ ควีนอมบอกเองเป็นเมีย <laughs> แบบใด พี่เบนอนยังไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
เราไปอยู่ในห้องเรา
เข้าไปอยู่ในห้องแล้วมั้ง พี่ไอซ์หายไวๆนะคะเขาบอก
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
พี่มีนเคยฟังเพลงคณะขวัญใจไหมคะคือเพลงอะไรวะคณะขวัญใจ
เพลงของคณะขวัญใจ
แปลว่าอะไร
ฟิลวัยรุ่นแบบเด็กช่างเขาชอบฟังกัน
เหรอไม่เคยฟังเลยอะ
มีเพลงหนึ่งกูชอบฟังมาก
มันเพราะหรือว่าอะไร หรือมันสนุกหรือมันเป็นแนวไหน
อืม มันเป็นแบบ feel เพื่อชีวิตอะ
เพื่อนซี
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
อืม
อืม
คล้ายๆของเรา
เลี้ยงพี่เบดีๆนะโอเคอันนี้น่าจะต้องบอกไอซ์มากกว่าเพราะไอซ์ไม่เป็นคนให้อาหารในทุกๆวัน มาอีกแล้วลิปสติกของอะไรคะลิปสติกของอะไรคะลิปสติกของอะไรคะ
<coughs> ครับรวม อ่ะฟังเพลงนี้ฉันยังอยู่ กูชอบเพลงนี้ของขวัญใจอ่ะ
ลงไลฟ์เลยจบจบ
เออ ภาพรวม
มึงว่ากูเคยได้ยินปะ
ไม่เคย มันเป็นแบบ
พยายามโบกมือทักทาย
ศิลปินเฉพาะกลุ่มอะ
พยายามส่งยิ้มให้ไป พยายามส่งความรู้สึกส่ง ไป พยายามมากมายเท่าไร
อืม
สู้ๆ
พยายามมากมายเหลือเกิน เพียงอยากเดินข้างกันเหมือนเก่าเท่านั้น แต่แปลกใจจริง
อ๋อเคยได้ยิน
อืมนี่แหละเพลงนี้กูชอบ
ทำไมเธอมองไม่เห็น
แล้วมีอีกหลายเพลง
หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ
แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่ อยากจะรู้
เพลงเศร้าเหรอ
อืมอีดอกเพลงช้าขนาดนี้เพลงสนุกเหรอ มันจะมีบีทขึ้นตอนไหนอะอืม
แต่สุดท้ายก็รู้ความจริง
ความจริงไม่ใช่ความฝัน
ลาลาลาลับกันไปไกล ไกลแสนไกลห่างไกลไกลเหลือเกิน ลาลาลา
สนุกละ
ให้ลมแสงดาวดวงเดือนนภา
<laughs> สนุกช่วงไหน
สนุกอะไร
สนุกกี่นาที
กูไม่เห็นมีอะไรที่สนุก
สนุกกี่โมง
นี่ฟังเพลงนี้ดีกว่า
อืมฟัง พี่ไม่ได้ใช้ YouTube Premium นะ
โหทำไมอ่ะ
มันหมดไปแล้ว
เติมสิบอกช้างน้ำได้
ช่างน้ำคือใคร
ช้างน้ำคือคนที่กูซื้อ YouTube Premium แล้วก็ Netflix แล้วก็Disney Plus Hotstar ด้วยอยู่
อืม แพงปะจ๊ะ
พอสิ้นเดือนแปะเอาละช้างน้ำทักมาละ จ่ายเงินด้วยค่ะ
อืม
ตอนเข้ากองประกวดกูหายไปเลยมันก็ทวงเงินกู ช้างน้ำก็ยังใจดีกับกูนะที่กูไม่จ่ายเงินแต่ก็ยังให้เป็นพรีเมียมอยู่
อืม
กูออกมากูรีบโอนให้ช้างน้ำเลยเพราะตอนกูอยู่ในกองกูไม่ได้ดูจริงๆ
อืม อืม โอเค โอเคเข้าใจเรื่องละ
หรือบางทีกูนั่งกินข้าวกินอะไรอยู่แบบเอาละ ช้างน้ำทวงเงินกูอีกแล้วเดือนนี้ ทวงกูแค่100 กว่าบาท
ผิวแห้งกร้านขั้นสุดใหม่วัสลีนเซรั่มบูสเตอร์ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำ ที่ใช้
อะไรคือช้างน้ำอ๋อคือคนที่ขาย YouTube Premium แล้วก็พวก Netflix อาหารรายเดือนอะไรเงี้ยค่ะเขาจะหาตัวหารให้เรา แบบถูก
มึงเอามาจากไหนทางน้ำอ่ะ
มีคนแนะนำมา
อืมถูกต้องเลยอ่ะ อืม
ตามหาช้างน้ำกูโปรโมทช้างน้ำให้ทุกคนละ
เออจบทุกคนจะไปหาช้างน้ำละ
ทาลิปของอะไรมาอีกแล้ว สนุกเหรอ วาสนาช้างน้ำ ปากมันฉ่ำเกินเตะตาตอนนี้ทุกคนยังถามกันเรื่องลิปอยู่นะมึงรู้ว่าในคอมเมนต์อะ
อืม มาเอายามาพี่จะกินยาแล้วมา
อ่ะ อ๋อ
อืม
พี่มีนาอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ห้องของคุณบอมเบย์นะคะ
เอาไปแช่ก่อนกูก็ลืมแช่
อยากดูบอมเบย์เหรอบอมเบย์มันแบบ ใช้เวลาส่วนตัวอยู่อ่ะ
หลับไปแล้วอยู่ห้อง
อย่าไปดันทุลังมันมากเลยทุกคนมันนอน
เอา
เอากูกดอะไรก็ไม่รู้ เอากดปิดก็ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้
เอากูกดอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้แวะมาไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้รอดูไลฟ์ด้วยนะตอนเย็น Help me please แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันโหวตด้วยนะ ของ Kazz Award นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บไปละ